สวัสดีค่ะ
ดีจ้าพ่อพี่น้อง
แกง หน่ออ้อยจ้า ทวนทวน
แกงยอดอ้อย
หน่ออ้อยสดๆเลยจ้า
มื้อนี้มีผักขาพร้อม มาเด้อมาเด้อใครเคยกินอยู่บ่แกงยอดอ้อย
ใส่บักบวบใส่เห็ด ใส่ผักชะอม เก็บมาสดๆ
อืม
เปรี้ยวหรือเปล่า
อืม
ถ้าต้มนานๆเย็นน้ำออกมันก็บ่เปรี้ยว อืม แซ่บค่ะ
แกงคือแกงหน่อไม้พี่น้อง
เจ้าเขาอีก
แกงยอดอ้อย ผู้ใดเคยกินบ่แกงยอดอ้อย มาเด้อมาเด้อมาซิมเด้อ
ผักก็มี
เออเอาแช่ในตู้เย็นเลยเด้อ
ตั้งไว้นั่นก่อน ตัวผู้ สดสด ตัวผู้หน่อย
แม่เจียวน้ำมาให้เจ้าขวดนะ
เป็นคนดีได้มือนี่ก่อนเขาน้อง
มื้อนี้ แกงกินแต่เช้าเลยมื้อ
นี่จ้า
อืมแบบนี้พอดีกินมันอ่อนเนาะ แกงหน่ออ้อย แซ่บ ยามหนาวเนี่ยเนี่ยเลยเขาแกง ลูกมัน ที่เกิดอยู่ในกอมันลูกน้อยๆมันอยู่ในเหงามันไปหักมาแล้วก็ ปอก ต้มแกง คันผู้ใดย้านมันส้มก็ต้ม จักสองน้ำสามน้ำจ้ะ
ต้ม ต้ม ต้มสองน้ำแล้วก็เย็นน้ำออก มันสิเซาส้ม
มันจะเซาส้ม
แต่ถ้าบ้านเฮาน่ะเผาเผาให้อ่อนโอรั่ว เผาก็ต้มคือเก่าน้ำหนึ่ง ต้มเย็นน้ำน้ำหนึ่งก็แกง แซ่บคือกันกับแกงหน่อไม้
ต้องต้มเอาน้ำส้มมันออก
อืมต้มให้น้ำ เปรี้ยวมันออก ยอดอ้อยมันสิมันสิเปรี้ยว มันสิสุ่มๆ
แซ่บจ้ะอ่อนอัวรั่ว
อืม คือกันกับแกงหน่อไม้นี่พี่น้องไผบ่เคยก็ลองเบิ่งเด้อ แกงสูตรเดียวกันกับหน่อไม้นั่นแหละแต่ว่า เฮาเอายอดอ้อยมาแกง
หน่อมันหน่อมันที่ลูกมัน
อืม หน่อมันบ่แม่นเอาหน่อแก่ที่มันกิน ลำมันได้อันนั้นมันแกงบ่ได้เด้มันส้ม มันแข็ง
มันแข็งลูกน้อยมันจ้ะ
ที่มันบงหน่อใหม่ๆ
อันเขาไปปลูกใหม่ก็อย่าไปหักเอาเด้อ
เออเขาหยุมคอได้ เอาอ้อยที่เขากำลังสิตัดน่ะ
บ่แม่นว่าเขาไปปลูกแล้วไปหักเอาเลย
อืมอันนั้นบ่ได้แล้วหน่อละพันเหมือนกัน
ในสวนที่เขาตัดสวนใดที่เขาตัด
เขาสิเอิ้นว่าอ้อยต่อสองเนาะ
อืมเจ้าสอง
เพราะว่า
ตัดแล้วปีหนึ่งปีที่สองมากอะเอายอดเอาตอมันอีก มันก็จะบ่ค่อยงามปานใดค่ะ
อืม มันจะมีดอกหน่อน้อยๆ ก็อย่าไปเอาหน่อใหญ่ๆของเขาล่ะ บ่แม่นไปหักเอาเป็นก้อๆไปได้เลย ต้องเอาก้อละหน่อสองหน่อเด้อ ปัจจุบันอีนายน่ะช่วงแม่ลูกบอกให้ไปหักไปหักเบิดก้อเขาปลูกใหม่บ่ได้หาเด้อพี่น้องเอ้ยเขาเอา ยอดละพันแล้ว
ลองแกงเบิ่งจ้ะ แซ่บ ต้ม ต้มคือต้มหน่อไม้นี่ล่ะ ใส่เกลือจักหน่อย มันก็จะอ่อนกว่าเอ่อ อ่อนกว่าหน่อไม้
เนื้อแม่ใหญ่เผาแล้วก็ ปอกแช่ตู้เย็นไว้แกงยาม
บ่ได้เผา
ยามมันแล้ง
ไปรับจ้างตัดอ้อย เขาตัดเอาแต่หน่อสูงมัน บัดหน่อต่ำมันเขาบ่เอาก็หักเอาจ้ะ หักเอาใส่ถุงพายมายามมื้อแลงมาก็ ปอกใส่ตู้เย็นไว้ ได้เทิงเงินได้เทิงกับข้าวมาบ้าน
เดี๋ยวนี้เขายังบ่เผาแต่กี้เขาเผาได้อ้อย
เขาเผาแต่เก่าไปตัดอ้อยเผาดำปิดปีซุมื้อนี้เขาบ่ให้เผา
เขาบ่ให้เผาเด้
อืม
ตัดอ้อยสด
เอาสด
เบิดมื้อบ่ได้หาเอิ้นบ่ได้เงินสามร้อยเขาดอก
บ่ สู้บ่ไหวคันอ้อยสดอ้อยเผาไคแน่
อืม
ตัดไปเซาไปก็พอได้อยู่บัดนี้ลำขมุกลำอีปุกบ่ลำขมุกเขาก็มันก็มี เกิดในสวนนั่นไฟไหม้ไฟลวกมันก็เอามาเผา
แกงใส่กันบ่
อืม
บ้านเราบ่อึดแนวกิน
แกงให้นำกัน
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บๆได้บ่ได้ว่า บ่ได้อันนี้เด้
กินกับข้าวเจ้า แซ่บ
อ่อนโอลัว
มันก็จะมีความหอมของมัน ความหอมของหน่ออ้อยนี่ค่ะ ควันทวนๆเลย แซ่บขนาด เอ้าเนาะมื้อนี้ครึมๆเอาๆ
อืม แสดงว่ามันครึ้มฝนสิตกอยู่แล้ว
พายุเข้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด
กับมื้อนี้แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบมื้อนี้เขาเลือกตั้ง
อืม อืม อืม
มะเขือใหญ่สองหน่วย
แซ่บ มันเคยยังก็ไปทำนะมันเคยยังไปละ
ต้มซุป
บ่มักเด้อหมักสุกมะเขือ เอเละโพด
ปานผัดบักอึใส่ไข่
ผัดมื้ออื้อก็ยังพอทนมันเป็นมันๆแต่ว่าซุปมะเขือนี่โอ้ย
เอากิน
บ่ค่อยอันนั้นปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย ไผสิว่าแซ่บข้อยก็ ว่าอยู่แต่ว่าข้อยบ่มัก
ผัดบักอึใส่ไข่
จะมีแต่เม็ดนี่จะเม็ดพริกเม็ดมะเขือเว้ย
ว่าจะกอดจอดรถเก็บยอดกฐินอยู่หม้องทางลงมา เขาคือทางแปลนแท้บ่แม่นมีเจ้าของบ่
มองแล้วมองไงนะ
อืม เก็บได้
ใช้ยอดกฐินซื่อๆจอดไปมองแล้วรถ
หึ จอดไว้ก่อนทำไมสิ
ว่าจอดลงเนินพอดีนะมันแล่นลงก่อน
จอดไว้ก่อนทำไมพี่ มันมีอันนั้นหม้องจอดอยู่ แซ่บจ้าแซ่บมาเด้อมาเด้อ
แซ่บอีหลีเด้ เนาะ
อืม บ่ได้กินนานแล้ว ของกินแบบบ้านๆ
บางคนเพิ่นก็บ่รู้จักกินนะเพิ่นบ่อยู่บ้านบ่มีป่าอ้อย
แบบมันมีปะไว้
อืมมีป่าอ้อยก็บ่รู้จักบางคนก็รู้จัก
บางคนก็บ่มักว่ามันส้ม
อืม ว่ามันส้มเฮาว่าแซ่บเขาเฮ็ดบ่เป็นให้มันก็ส้มแหล้วบ่ต้มเย็นน้ำสิเอามาแกงโลดมันก็ส้มเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมบางคนเฮ็ดบ่เป็น ส้มคักส้มส้มกินบ่ได้เลย
ต้ม ต้มให้มันสุกอ่อนโอรั่วแล้วก็มาหยินน้ำออกแล้วก็
ต้มใหม่
ต้มใหม่อีกเอาน้ำใส่ต้มใหม่อีกไปเย็นน้ำอีกเฮ็ดลองเบิ่ง
แซ่บจ้ะ
สิลืมฮอดหน่อไม้
อืมบ่แม่นว่าบ่เอาเด้อจ้ะแซ่บอีหลีผักอันขี้เหล็กก็มี
เพราะว่ามันอ่อนได้เจอลูกโดดบ่
อืมบักพริกก็บ่มีพริกก็ขาดตลาด
มันถุงหนึ่งตั้งแพงแล้ว
พริกแพงแพงบักคัก
มีผักขาพร้อมโอ้
อืม
แซ่บแซ่บเจริญอาหารแบบได้ข้าวเหนียวแห้งปั้นตุ้ยเนาะ
แซ่บแบบนี้ไปหาเท่ามาลาบ
ไม่ใหญ่น่ะแล้วมีมาขายอยู่มื้อนั้น
อิหยัง
เมียพ่อใหญ่น้อยน่ะ
เท่า
อืมเท่าถามเราอยู่ว่าเอามาได้ใส่เครื่องพูดนะ
เทิงภูเทิงภูเขาน้ำตก
อืมเครื่องน้ำตก
อืม แซ่บ
บ้านเฮาเขาเลี้ยง เขาเลี้ยงขายข้าว
อืม
เงินเยรถ
หนองสระน้ำใสใส
เอาปุ๋ยไปหว่านแล้วก็ ให้มันขึ้นเท่าแล้วก็เป้งน้ำออกเป้งน้ำใส่
อืม
เขาเลี้ยงเอา
น้ำบ่สะอาดมันบ่ขึ้นเด้อ
อืม น้ำใสสะพานใสลงไป
มันสิมันเป็นขี้ไคลน้ำก็จริงอยู่แต่ว่าคันน้ำบ่สะอาดมันก็บ่ขึ้น มันบ่ใช่จำเป็นว่าขี้ไคลน้ำมันเป็นสาหร่ายนะ เถาพันธุ์ คันน้ำบ่สะอาดอีหลีมันบ่มี
น้ำ ต้องน้ำใสเห็น
มองเห็นพู้นแหละใต้ ก้นหนองพู้นแหละ
แล้วปลูกมาเฮ็ดขาย
อืม
เขาบอกแล้วเลี้ยง จ้ะ
เลี้ยงเลี้ยงก็ยากคันน้ำบ่สะอาดก็
เฮ็ดเป็นให้หน้าแล้วก็ เปิดน้ำประปาใส่
อืม
มันก็ เปลี่ยนน้ำอยู่เรื่อยให้มันใสตลอดน้ำ
น้ำมันสะอาดมันก็
อืม แนมเห็น นะคะ
นั่น
เขาว่าหรือว่า
บ่ แต่เราไปเอานำห้วยนำหนองก็ยังเกิดอยู่ในน้ำสร้าง
อืมน้ำใส น้ำขุ่นนี่อย่าไปคิด
บ่มี
มันคืออะ เขาจะว่ามัน มันสกปรกมันแม่นสกปรกนะ
มันบ่สกปรกดอกแต่ว่ามันเขียวจั่งซั้นซื่อซื่อมัน
คันมันบ่น้ำใสมันบ่ขึ้น
สะอาด
โอ้แซ่บพี่น้อง
แซ่บคัก
อืมอิ่มเองเล่งบัด คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อว่าสิมีอะไรมาให้ อันนี้เบิ่ง สิมีอะไรมาเฮ็ดกินอีกพี่น้อง เดี๋ยวท่านได้คำ
ของแปลกแปลก
ท่านได้คำนี่ยังเช้าอยู่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้ในด้วยช่องมาดามหลีดสองคนแม่ลูกนี่กินแข่งกันมื้อใดเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าไปแล้วจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ